สองครั้งสามครั้ง ทีนี้ฟังคำสั่ง บอกให้ปรบหนึ่งปรบสองบอกปรบสองปรบ บอกปรบสามปรบแค่หนึ่งถ้าบอกให้ปรบมือก็ปรบมือ ไม่บอกให้ปรบมือ ไม่ต้องปรบมือ Do you stand เอาเป็นภาษาภาษาอังกฤษไล่เดินก็ได้ภาษาอังกฤษไล่นะเออหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งครั้ง
อ่าเดี๋ยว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 
ปรบมือหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งครั้งยังบ่ได้สั่งอยู่จะสีฟ้าไม่ใช่เจ้าญาติเพียพระนั่นบอก ปรบมือสองครั้งก็คือสองครั้งก็คือยาเท้าสามครั้งก็คือสามครั้งนะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้งหนึ่งครั้งอ่าเอาออกมา
อ่าลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
ยกมา
ลุกขึ้นลูกอ่าเราได้ชายหนึ่งโอ้เป็นแพ็คคู่ เอาเหลือผู้หญิง
อ้าวผู้ชาย เอาค่าก่อน เอาผู้หญิงอย่างเดียว
อ่าเหลือ
ผู้ชายไม่ต้องปรบ
ผู้ชายนั่งดูเป็นนะถ้าผู้หญิงผิดชี้ว่าใครผิดบอก
นั่งดูนะ เหมือนเดิม ไม่มีคำว่าปรบมือ
เตรียมตัว
อย่าปรบมือนะ นะอ่า
อ่าดูช่วยกันดูช่วยกัน
ปรบหนึ่งบอกให้ปรบหนึ่งปรบ บอกปรบสองปรบ บอกปรบสามปรบแค่ ถ้าบอกให้ปรบมือ ก็ปรบมือ ไม่มีคำว่าปรบมือ อย่าปรบมือหนึ่งครั้ง นานนานเอามาเลยนะนานนานนานเอาออกมาเอาออกมาเอาออกมา มามา
ไอ้คนไหนคนไหนคนถักเปียเปล่า
เนี่ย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 
อ่าลุกขึ้นลูกสาวลุกขึ้นลูกลุกขึ้นเลย แม่โรงเรียนเราสุดยอดอยู่แล้วอ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็วเออ
อะขอกี่คนขอกี่คน
ขออีกหนึ่งคน
ตั้งสตินะ ใครไม่อยากออกมา ตั้งสตินะ
ใครจะเป็นคนสวยที่สุด
ปรบมือสามครั้งอ่าอย่าอ่าอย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 ่าเพิ่งอะ
เอาไม่ทันไม่ทัน ยกผลประโยชน์ให้
อะยกคุณประโยชน์ให้ฟังอีกรอบนะ ถ้าไม่มีคำว่าปรบมืออย่าปรบมือนะ ปรบมือสามครั้ง สองครั้ง
ว่าว่าได้แล้วนะอาจารย์ว่าได้แล้วนี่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 เนี่ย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 ได้เลยอ้าวมาอาถามมติส่วนรวมผู้ชายสามแล้ว
เนี่ย
ผู้หญิงควรจะสามไหม
ควรจะสามไหมใครบอกว่าควรจะสามยกมือนะอีกผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะ
อ่าเตรียมตัวลูกเตรียมตัว เตรียมตัวลูก
ปรบมือหนึ่งครั้ง
โอ้ยโดนทั้งหมดเลย
ไปหมดเลยเนี่ย
โดนทั้งหมดเลย
ตั้งสตินะครับ ตั้งสติด้วยตั้งสตินะเรียนหนังสือทำกิจกรรมเราต้องตั้งสตินะ
อะตั้งใจลูกตั้งใจตั้งใจ
เออ เราต้องตั้งสตินะครับ ตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลุดสติหนึ่งครั้งนานมานะผมนะมาแล้วลงมา
อะลุกมา ฟังสามสี่ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา ดังๆหน่อย ร้อนจริง ๆ ร้อนจริง ๆ ร้อนจริง ๆ โอเคนะ นี่คือตัวอย่างนะลูก
เด็กชายอะไร
เด็กชายมัธยมทองครับ
เอาชื่อเล่น
ชื่อเล่นเหรอครับ
เนมครับ
เนมด้วยเป็นยังไงล่ะ ชื่อบวกชื่อ
เด็กชายเอกชัยจันทรครับ
ชื่อเล่นเหรอครับ
อาร์ตี้ครับ
อาร์ตี้ด้วยเป็นไง เฮ้ยเหรอ
อ่ะอ่ะจับอ่ะจับเองอ่ะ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 เด็กชายอะไร
ธนกรราชเจริญครับ
ชื่อเล่นเหรอครับ
โอเวนครับ
โอ้ยอ่าโอเค ให้ให้รางวัลน้อง
อ่ะให้รางวัลหน่อยให้รางวัลหน่อย ขอบคุณครับ
อ่าอ่า มาดูไก่ย่างกันดีกว่า
มาไก่ย่างมาอ่ะร้องช่วยกัน
มามาขยับมาหน่อยลูกขยับมาหน่อย ขยับมาหน่อย เออ